แมนเชสเตอร์ ซิตี้ สุดยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะตกชั้นได้ หากแพ้คดีละเมิดกฎการเงิน ทั้งหมด 115 คดี การเปิดเผยข้อมูลจาก ทอล์คสปอร์ต เกี่ยวกับโทษที่เป็นไปได้สำหรับแมนเชสเตอร์ ซิตี้ หากพบว่ามีความผิดจริง ในข้อหาละเมิดกฎ Financial Fair Play นั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีผลกระทบสำคัญ ต่อสโมสรและลีก การที่มีการพูดถึงโทษขั้นสูงสุดที่อาจรวมถึงการถูกปรับตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพนั้น เป็นการสะท้อนถึงความดราม่าของคดีนี้ อย่างไรก็ตาม ตามรายงานของทอล์คสปอร์ต มีความเชื่อว่าแมนซิตี้อาจไม่ถูกลงโทษขั้นสูงสุด แต่อาจเผชิญกับโทษอื่นๆ เช่น การตัดแต้ม หรือปรับเงิน ซึ่งในกรณีของเอฟเวอร์ตันที่โดนตัด 10 แต้ม เป็นตัวอย่างของการลงโทษในลักษณะนี้ การพิจารณาคดีนี้และการตัดสินโทษของแมนเชสเตอร์ ซิตี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ติดตามอย่างใกล้ชิดในโลกฟุตบอล ไม่เพียงแต่เพราะผลกระทบต่อสโมสรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ของลีก ตลอดจนการปฏิบัติต่อกฎ Financial Fair Play ในอนาคต